สรุปเนื้อหาสำคัญนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เปิดเช่าที่ดินนะคะ228 ตารางวาพร้อมกับบ้าน2หลังนะคะซึ่งสามารถที่จะเช่า1หลังก็ได้นะคะ และสำหรับที่นี่นะคะเจ้าของบ้านก็เปิดเช่าในราคา 90,000 บาทเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสามารถที่จะติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ อพาร์ตเมนต์ก็มีแล้วนะคะถนนกว้าง 10 เมตร หมูกระทะก็พร้อมสั่งนะคะที่นี่ฟินโคตรๆเลยค่ะจุดเด่นนะคะแบ่งเช่าทีละหลังได้ค่ะคุณไม่ได้เช่าบ้านแต่คุณกำลังเช่าไลฟ์สไตล์นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Ambassador and Smart Fashion ตั้งอยู่ซอยสุขุมวิท 19 กรุงเทพนะคะห่างเทอร์มินอล 21 100 เมตรอยู่ขวามือค่ะ มีที่จอดรถหน้าร้านนะคะหรือสามารถเดินทางรถไฟฟ้า มาลงสถานีอโศกก็ได้ค่ะทางร้านรับตัดสูททั้งในและนอกสถานที่นะคะสูทแฟชั่นสูททุกแบบช่องทางติดต่อนะคะ 0987935696 ค่ะ หรือเบอร์ 022532993 ค่ะทางร้านบริการเป็นกันเองมากๆนะคะเรื่องสูทนะคะครบจบในที่เดียวเลยค่ะซาร่านะคะก็อยู่หน้าโรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนานะคะเดี๋ยววันนี้นะคะซาร่าจะพาไปดูบ้านเช่าทำเลดีๆนะคะอยู่ซอยแบริ่ง 19 นะคะอยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะคะไม่ถึง 500 เมตรค่ะซาร่าก็อยู่ปากซอยแบริ่ง 19 นะคะวันนี้นะคะซาร่าก็จะพาไปดูบ้านเช่าทำเลดีๆนะคะซึ่งเข้าไปในซอยนะคะประมาณ 200 เมตรก็ถึงนะคะ เป็นบ้าน2หลังนะคะเนื้อที่ทั้งหมด 228 ตารางวานะคะซึ่งจุดเด่นของบ้านเช่าที่นี่นะคะก็คือเราสามารถที่จะเช่าหลังเดียวก็ได้ ไปดูกันเลยสวัสดีค่ะวันนี้นะคะซาร่าก็อยู่ที่ซอยแบริ่ง 19 นะคะตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการจ้า สำหรับที่แปลงนี้นะคะก็มีบ้านเช่านะคะ2หลังเป็นจุดเช็คอินเก๋ๆอีกที่หนึ่งนะคะเป็นบ้านเช่าที่ถือว่าทำเลดีมากๆเลยค่ะซึ่งตั้งอยู่ในซอยแบริ่ง 19 นะคะบ้านแต่ละหลังนะคะมีเนื้อที่ 114 ตารางวานะคะซึ่งรวม2หลังแล้วก็มีพื้นที่ถึง 228 ตารางวาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะก็เปิดเช่าในราคา 90,000 บาทนะคะ รวม 2 หลังแล้วนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ บ้านที่นี่นะคะสามารถแยกแบ่งเช่าทีละหลังได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวซาร่านะคะจะแนะนำการเช่าบ้านแบบที่มีไอเดียเก๋ๆให้ทุกๆคนดูนะคะ ถ้าเราเช่าบ้านสักหลังหนึ่ง 45,000 บาทในทำเลดีๆ ในซอยแบริ่ง 19 นะคะ ซึ่งที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆสุขุมวิทนะคะ ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจเลยนะคะ เราสามารถปรับปรุงบ้านของเรานะคะ พื้นที่ตรงนี้หลังหนึ่ง114 ตารางวานะคะ ให้เป็นคาเฟ่ก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเก๋ๆ นอกจากเราจะทำบ้านให้เป็นคาเฟ่เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มมูลค่าหรือว่าหาธุรกิจอีกแนวหนึ่งก็ได้นะคะ เราอาจจะทำคาเฟ่หรือว่าบ้านคาเฟ่ของเรานะคะ ให้เป็นสตูดิโอ ให้เช่าถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ถ่ายคอนเทนต์ของยูทูบเบอร์นะคะ ถ่ายละคร หรือถ้าใครจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาถ่ายรูปมาจิบกาแฟกันเก๋ๆก็ได้ค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ Imperial World สำโรงนะคะ ก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 3.7 กิโลเมตรค่ะ Big C Food Service ปาล์มไฮแลนด์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ 6.3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โลตัสศรีนครินทร์นะคะ ก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 3.7 กิโลเมตรค่ะ ลาซาลเอวานิวนะคะ ก็ห่างจากที่นี่แค่ 1.5 กิโลเมตรค่ะ แมคโครศรีนครินทร์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแค่ 4 กิโลเมตรจ้าสำหรับที่นี่นะคะก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับทำที่พักอาศัยนะคะ อพาร์ตเมนต์ home service นะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ในย่านสุขุมวิทซึ่งเป็นย่านตัวเมืองเลยนะคะ มีผู้คนพลุกพล่านมากๆเลย แล้วก็มีที่จอดรถนะคะ ถนนกว้างขวางค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ สามารถติดต่อคุณสมศักดิ์นะคะ เจ้าของบ้านโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์ 098 793 5696 นะคะ หรือช่องทางอื่นๆนะคะ สามารถกดดูตามนี้ได้เลย และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาอาคารสำนักงานให้เช่านะคะ ก็สามารถดูได้อีกแปลงหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆแปลงนี้เลยค่ะ ห่างจากแปลงนี้นะคะแค่ 3.7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท 76 ค่ะ ซึ่งการเดินทางที่นี่สะดวกมากๆนะคะ นอกจากจะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าแบริ่ง อยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าสำโรงแล้วนะคะ ยังมีวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยด้วยนะคะ ขับวินมอเตอร์ไซค์1วันต้องเรียนรู้อะไรบ้างคะ
ขออย่าให้ลูกค้าทะเลาะกับผัวเลยวันนี้เพียง
และวันนี้นะคะเราก็มีน้องเปาเปานะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเลยค่ะ เปาเปา ขี้เล่นนะคะ สำหรับที่นี่นะคะ เป็นบ้านเช่านะคะ2หลังเนื้อที่แต่ละหลังนะคะ114 ตารางวารวมทั้งหมดนะคะในพื้นที่228 ตารางวานะคะ ซึ่งมีบ้าน2หลังนะคะและก็สามารถแบ่งเช่า1หลังก็ได้ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะอยากมีบ้านน่ารักน่ารักมีน้องหมามาเดินเล่นแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อคุณสมศักดิ์หรือว่าคุณแซมได้เลยนะคะเบอร์098ค่ะ7935696นะคะ อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้านะคะถือว่าเดินทางสะดวกมากๆนะคะหรือถ้าเกิดว่ามีรถส่วนตัวนะคะก็มีลานจอดรถกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่นะคะดูอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยสำหรับท่านไหนนะคะที่มีไอเดียดีๆนะคะสำหรับบ้านสองหลังที่นี่นะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกซาร่ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปค่ะหรือถ้าใครอยากมาถ่ายรูปกับน้องเปาเปานะคะก็สามารถติดต่อคุณสมศักดิ์เพื่อที่จะนัดดูบ้านได้เลยค่ะ เปาเปายินดีต้อนรับทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะสรุปเนื้อหาสำคัญนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เปิดเช่าที่ดินนะคะ228 ตารางวาพร้อมกับบ้าน2หลังนะคะซึ่งสามารถที่จะเช่า1หลังก็ได้นะคะ และสำหรับที่นี่นะคะเจ้าของบ้านก็เปิดเช่าในราคา 90,000 บาทเท่านั้นนะคะถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะสามารถที่จะติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ อพาร์ตเมนต์ก็มีแล้วนะคะถนนกว้าง 10 เมตร หมูกระทะก็พร้อมสั่งนะคะที่นี่ฟินโคตรๆเลยค่ะจุดเด่นนะคะแบ่งเช่าทีละหลังได้ค่ะคุณไม่ได้เช่าบ้านแต่คุณกำลังเช่าไลฟ์สไตล์นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Ambassador and Smart Fashion ตั้งอยู่ซอยสุขุมวิท 19 กรุงเทพนะคะห่างเทอร์มินอล 21 100 เมตรอยู่ขวามือค่ะ มีที่จอดรถหน้าร้านนะคะหรือสามารถเดินทางรถไฟฟ้ามาลงสถานีอโศกก็ได้ค่ะทางร้านรับตัดสูททั้งในและนอกสถานที่นะคะสูทแฟชั่นสูททุกแบบช่องทางติดต่อนะคะ 0987935696 ค่ะ หรือเบอร์ 053 2993 ค่ะ ทางร้านบริการเป็นกันเองมากๆนะคะ เรื่องสูทนะคะ ครบจบในที่เดียวเลยค่ะซาร่านะคะก็อยู่หน้าโรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะซาร่าจะพาไปดูบ้านเช่าทำเลดีๆนะคะ อยู่ซอยแบริ่ง 19 นะคะ อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ไม่ถึง 500 เมตรค่ะซาร่าก็อยู่ปากซอยแบริ่ง 19 นะคะ วันนี้นะคะซาร่าก็จะพาไปดูบ้านเช่าทำเลดีๆนะคะ ซึ่งเข้าไปในซอยนะคะ ประมาณ 200 เมตรก็ถึงนะคะ เป็นบ้าน2หลังนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 228 ตารางวานะคะ ซึ่งจุดเด่นของบ้านเช่าที่นี่นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเช่าหลังเดียวก็ได้ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซาร่าก็อยู่ที่ซอยแบริ่ง 19 นะคะตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการจ้า สำหรับที่แปลงนี้นะคะก็มีบ้านเช่านะคะสองหลังเป็นจุดเช็คอินเก๋ๆอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นบ้านเช่าที่ถือว่าทำเลดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในซอยแบริ่ง 19 นะคะ บ้านแต่ละหลังนะคะมีเนื้อที่ 114 ตารางวานะคะ ซึ่งรวม2หลังแล้วก็มีพื้นที่ถึง 228 ตารางวาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะก็เปิดเช่าในราคา 90,000 บาทนะคะ รวม2หลังแล้วนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ บ้านที่นี่นะคะสามารถแยกแบ่งเช่าทีละหลังได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวซาร่านะคะจะแนะนำการเช่าบ้านแบบที่มีไอเดียเก๋ๆให้ทุกๆคนดูนะคะ ถ้าเราเช่าบ้านสักหลังหนึ่ง 45,000 บาทในทำเลดีๆ ในซอยแบริ่ง 19 นะคะ ซึ่งที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆสุขุมวิทนะคะ ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจเลยนะคะ เราสามารถปรับปรุงบ้านของเรานะคะ พื้นที่ตรงนี้หลังหนึ่ง114 ตารางวานะคะ ให้เป็นคาเฟ่ก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเก๋ๆ นอกจากเราจะทำบ้านให้เป็นคาเฟ่เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มมูลค่าหรือว่าหาธุรกิจอีกแนวหนึ่งก็ได้นะคะ เราอาจจะทำคาเฟ่หรือว่าบ้านคาเฟ่ของเรานะคะ ให้เป็นสตูดิโอ ให้เช่าถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ถ่ายคอนเทนต์ของยูทูบเบอร์นะคะ ถ่ายละคร หรือถ้าใครจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาถ่ายรูปมาจิบกาแฟกันเก๋ๆก็ได้ค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ Imperial World สำโรงนะคะ ก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 3.7 กิโลเมตรค่ะ Big C Food Service ปาล์มไฮแลนด์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ 6.3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โลตัสศรีนครินทร์นะคะ ก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 3.7 กิโลเมตรค่ะ ลาซาลเอวานิวนะคะก็ห่างจากที่นี่แค่ 1.5 กิโลเมตรค่ะแมคโครศรีนครินทร์นะคะก็อยู่ใกล้ๆแค่ 4 กิโลเมตรจ้าสำหรับที่นี่นะคะก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับทำที่พักอาศัยนะคะ อพาร์ตเมนต์ home service นะคะก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ร้านอาหารร้านกาแฟก็เหมาะมากๆนะคะเพราะว่าอยู่ในย่านสุขุมวิทซึ่งเป็นย่านตัวเมืองเลยนะคะมีผู้คนพลุกพล่านมากๆเลยแล้วก็มีที่จอดรถนะคะถนนกว้างขวางค่ะถ้าเกิดว่าสนใจนะคะสามารถติดต่อคุณสมศักดิ์นะคะเจ้าของบ้านโดยตรงได้เลยนะคะเบอร์ 098 793 5696 นะคะหรือช่องทางอื่นๆนะคะสามารถกดดูตามนี้ได้เลยและสำหรับท่านไหนนะคะที่กำลังมองหาอาคารสำนักงานให้เช่านะคะก็สามารถดูได้อีกแปลงหนึ่งนะคะซึ่งอยู่ใกล้ๆแปลงนี้เลยค่ะห่างจากแปลงนี้นะคะแค่ 3.7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะซึ่งตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท 76 ค่ะ ซึ่งการเดินทางที่นี่สะดวกมากๆนะคะนอกจากจะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าแบริ่ง อยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าสำโรงแล้วนะคะยังมีวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยด้วยนะคะขับวินมอเตอร์ไซค์1วันต้องเรียนรู้อะไรบ้างคะ
ขออย่าให้ลูกค้าทะเลาะกับผัวเลยวันนี้พี่
และวันนี้นะคะเราก็มีน้องเปาเปานะคะซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเลยค่ะเปาเปา ขี้เล่นนะคะ สำหรับที่นี่นะคะเป็นบ้านเช่านะคะ2หลังเนื้อที่แต่ละหลังนะคะ114 ตารางวารวมทั้งหมดนะคะในพื้นที่228 ตารางวานะคะ ซึ่งมีบ้าน2หลังนะคะและก็สามารถแบ่งเช่า1หลังก็ได้ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะอยากมีบ้านน่ารักน่ารักมีน้องหมามาเดินเล่นแบบนี้นะคะก็สามารถที่จะติดต่อคุณสมศักดิ์หรือว่าคุณแซมได้เลยนะคะเบอร์098ค่ะ793 5696นะคะ อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟฟ้านะคะถือว่าเดินทางสะดวกมากๆนะคะหรือถ้าเกิดว่ามีรถส่วนตัวนะคะก็มีลานจอดรถกว้างขวางเลยทีเดียวค่ะ ที่นี่นะคะดูอบอุ่นแล้วก็น่ารักมากๆเลยสำหรับท่านไหนนะคะที่มีไอเดียดีๆนะคะสำหรับบ้านสองหลังที่นี่นะคะก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกซาร่ามาได้นะคะมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆต่อไปค่ะหรือถ้าใครอยากมาถ่ายรูปกับน้องเปาเปานะคะก็สามารถติดต่อคุณสมศักดิ์เพื่อที่จะนัดดูบ้านได้เลยค่ะ เปาเปายินดีต้อนรับทุกคนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สรุปเนื้อหาสำคัญนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เปิดเช่าที่ดินนะคะ228 ตารางวาพร้อมกับบ้าน2หลังนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเช่า1หลังก็ได้นะคะ และสำหรับที่นี่นะคะ เจ้าของบ้านก็เปิดเช่าในราคา 90,000 บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะคะ สามารถที่จะติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยนะคะ อพาร์ตเมนต์ก็มีแล้วนะคะ ถนนกว้าง 10 เมตร หมูกระทะก็พร้อมสั่งนะคะ ที่นี่ฟินโคตรๆเลยค่ะ จุดเด่นนะคะ แบ่งเช่าทีละหลังได้ค่ะ คุณไม่ได้เช่าบ้าน แต่คุณกำลังเช่าไลฟ์สไตล์นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ Ambassador and Smart Fashion ตั้งอยู่ซอยสุขุมวิท 19 กรุงเทพนะคะ ห่างเทอร์มินอล 21 100 เมตร อยู่ขวามือค่ะ มีที่จอดรถหน้าร้านนะคะ หรือสามารถเดินทางรถไฟฟ้า มาลงสถานีอโศกก็ได้ค่ะ ทางร้านรับตัดสูททั้งในและนอกสถานที่นะคะ สูทแฟชั่น สูททุกแบบช่องทางติดต่อนะคะ 0987935696 ค่ะ หรือเบอร์ 022532993 ค่ะ ทางร้านบริการเป็นกันเองมากๆนะคะ เรื่องสูทนะคะ ครบจบในที่เดียวเลยค่ะซาร่านะคะก็อยู่หน้าโรงเรียนเซนต์โยเซฟบางนานะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะซาร่าจะพาไปดูบ้านเช่าทำเลดีๆนะคะ อยู่ซอยแบริ่ง 19 นะคะ อยู่ใกล้ๆโรงเรียนนะคะ ไม่ถึง 500 เมตรค่ะซาร่าก็อยู่ปากซอยแบริ่ง 19 นะคะ วันนี้นะคะซาร่าก็จะพาไปดูบ้านเช่าทำเลดีๆนะคะ ซึ่งเข้าไปในซอยนะคะ ประมาณ 200 เมตรก็ถึงนะคะ เป็นบ้าน2หลังนะคะ เนื้อที่ทั้งหมด 228 ตารางวานะคะ ซึ่งจุดเด่นของบ้านเช่าที่นี่นะคะ ก็คือเราสามารถที่จะเช่าหลังเดียวก็ได้ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะซาร่าก็อยู่ที่ซอยแบริ่ง 19 นะคะตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการจ้า สำหรับที่แปลงนี้นะคะก็มีบ้านเช่านะคะสองหลังเป็นจุดเช็คอินเก๋ๆอีกที่หนึ่งนะคะ เป็นบ้านเช่าที่ถือว่าทำเลดีมากๆเลยค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในซอยแบริ่ง 19 นะคะ บ้านแต่ละหลังนะคะมีเนื้อที่ 114 ตารางวานะคะ ซึ่งรวม2หลังแล้วก็มีพื้นที่ถึง 228 ตารางวาเลยทีเดียวค่ะ ซึ่งเจ้าของบ้านนะคะก็เปิดเช่าในราคา 90,000 บาทนะคะ รวม 2 หลังแล้วนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ บ้านที่นี่นะคะสามารถแยกแบ่งเช่าทีละหลังได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวซาร่านะคะจะแนะนำการเช่าบ้านแบบที่มีไอเดียเก๋ๆให้ทุกๆคนดูนะคะ ถ้าเราเช่าบ้านสักหลังหนึ่ง 45,000 บาทในทำเลดีๆ ในซอยแบริ่ง 19 นะคะ ซึ่งที่แปลงนี้นะคะก็อยู่ใกล้ๆสุขุมวิทนะคะ ซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจเลยนะคะ เราสามารถปรับปรุงบ้านของเรานะคะ พื้นที่ตรงนี้หลังหนึ่ง114 ตารางวานะคะ ให้เป็นคาเฟ่ก็ได้นะคะ แล้วก็มีที่ถ่ายรูปเก๋ๆ นอกจากเราจะทำบ้านให้เป็นคาเฟ่เพื่อเพิ่มมูลค่าแล้วนะคะ เราสามารถเพิ่มมูลค่าหรือว่าหาธุรกิจอีกแนวหนึ่งก็ได้นะคะ เราอาจจะทำคาเฟ่หรือว่าบ้านคาเฟ่ของเรานะคะ ให้เป็นสตูดิโอ ให้เช่าถ่ายพรีเวดดิ้งนะคะ ถ่ายคอนเทนต์ของยูทูบเบอร์นะคะ ถ่ายละคร หรือถ้าใครจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาถ่ายรูปมาจิบกาแฟกันเก๋ๆก็ได้ค่ะสำหรับสถานที่ใกล้เคียงบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้นะคะ Imperial World สำโรงนะคะ ก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 3.7 กิโลเมตรค่ะ Big C Food Service ปาล์มไฮแลนด์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแปลงที่ดินแค่ 6.3 กิโลเมตรเท่านั้นค่ะ โลตัสศรีนครินทร์นะคะ ก็ห่างจากแปลงที่ดินแค่ 3.7 กิโลเมตรค่ะ ลาซาลเอวานิวนะคะ ก็ห่างจากที่นี่แค่ 1.5 กิโลเมตรค่ะ แมคโครศรีนครินทร์นะคะ ก็อยู่ใกล้ๆแค่ 4 กิโลเมตรจ้าสำหรับที่นี่นะคะก็เหมาะมากๆนะคะสำหรับทำที่พักอาศัยนะคะ อพาร์ตเมนต์ home service นะคะ ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ร้านอาหาร ร้านกาแฟก็เหมาะมากๆนะคะ เพราะว่าอยู่ในย่านสุขุมวิทซึ่งเป็นย่านตัวเมืองเลยนะคะ มีผู้คนพลุกพล่านมากๆเลย แล้วก็มีที่จอดรถนะคะ ถนนกว้างขวางค่ะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ สามารถติดต่อคุณสมศักดิ์นะคะ เจ้าของบ้านโดยตรงได้เลยนะคะ เบอร์ 098 793 5696 นะคะ หรือช่องทางอื่นๆนะคะ สามารถกดดูตามนี้ได้เลย และสำหรับท่านไหนนะคะ ที่กำลังมองหาอาคารสำนักงานให้เช่านะคะ ก็สามารถดูได้อีกแปลงหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆแปลงนี้เลยค่ะ ห่างจากแปลงนี้นะคะแค่ 3.7 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ซึ่งตั้งอยู่ในซอยสุขุมวิท 76 ค่ะ ซึ่งการเดินทางที่นี่สะดวกมากๆนะคะ นอกจากจะอยู่ใกล้รถไฟฟ้าแบริ่ง อยู่ใกล้ๆรถไฟฟ้าสำโรงแล้วนะคะ ยังมีวินมอเตอร์ไซค์หน้าปากซอยด้วยนะคะ ขับวินมอเตอร์ไซค์1วันต้องเรียนรู้อะไรบ้างคะ
ขออย่าให้ลูกค้าทะเลาะกับผัวเลยวันนี้เพียง
และวันนี้นะคะเราก็มีน้องเปาเปานะคะ ซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานเลยค่ะ เปาเปา ขี้เล่นนะคะ สำหรับที่นี่นะคะ เป็นบ้านเช่านะคะ2หลังเนื้อที่แต่ละหลังนะคะ114 ตารางวารวมทั้งหมดนะคะ ในพื้นที่ 228 ตารางวานะคะ ซึ่งมีบ้าน2หลังนะคะ และก็สามารถแบ่งเช่า1หลัง